ปัจจุบันปัญหาเรื่องฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ถือเป็นปัญหาระดับชาติที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน หลายภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชนจึงได้มีการศึกษาและทำการวิจัยเพื่อแก้ไขปัญหาผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประชาชน เช่นเดียวกับภาควิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม คณะสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุรัตน์ บัวเลิศ คณบดีคณะสิ่งแวดล้อม ซึ่งถือเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการวิจัยแหล่งกำเนิด PM 2.5 โดยได้รับการสนับสนุนทุนวิจัยจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ในการวิจัยเรื่องคุณภาพอากาศในพื้นที่กรุงเทพมหานครอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งเน้นการลดปัญหามลพิษทางอากาศ สร้างเทคโนโลยีและนวัตกรรมการป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพ
ตอนนั้นเราได้ทุนวิจัยและรับการสนับสนุนจากวช.อย่างมากเกี่ยวกับเรื่องของการกระจายตัวของเรื่องของมลสารทางอากาศในชั้นบรรยากาศของประเทศไทย ซึ่งผมว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นจุดแรกๆของที่ประเทศไทยให้ความสำคัญกับเรื่องของมลพิษทางอากาศ แต่ไม่ใช่เฉพาะมลพิษทางอากาศที่อยู่ที่ความสูงระดับ ground level หรือ breathing zone เท่านั้น แต่เรามองถึงบรรยากาศของกรุงเทพมหานครที่อยู่สูงขึ้นไป เป็น100 เมตร หรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำ ซึ่งโครงการนี้เราก็พบ สิ่งสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของฝุ่น และเรื่องของสารที่เป็นองค์ประกอบที่อยู่ในฝุ่น ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพของประชาชน เราจึงมี KU Tower เราจึงมีอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างที่เราเก็บและใช้วิเคราะห์ตัวอย่างมลสารทางอากาศ นั่นก็เป็นที่มาที่ไปของว่าทำไมเราถึงให้ความสนใจและได้รับการสนับสนุน ก็จะบอกว่าจริง ๆ แล้ววช.เป็นจุดเริ่มจุดที่สำคัญ จุดเปลี่ยนของผม ที่ทำให้เราได้งานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องอากาศและคุณภาพอากาศในกรุงเทพมหานครอย่างต่อเนื่อง
นอกจากนี้ข้อมูลองค์ประกอบทางเคมีของฝุ่นละอองในแต่ละระดับความสูง สามารถนำไปสู่การวิเคราะห์แหล่งที่มา ทั้งแหล่งกำเนิดปฐมภูมิและแหล่งกำเนิดทุติยภูมิ รวมทั้งสถานะอายุของฝุ่นละอองในแต่ละระดับความสูงแล้ว งานวิจัยชิ้นนี้ยังสามารถอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างปัจจัยทางอุตุนิยมวิทยาต่อการเปลี่ยนแปลงเชิงปริมาณ และองค์ประกอบทางเคมีของฝุ่นละอองในบรรยากาศ จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้ตรงประเด็นมากขึ้น
ข้อมูลจากการตรวจวัดที่เสา KU Tower แล้วก็ที่เกษตรศาสตร์ของเราเนี่ยนะครับเราพบสิ่งหนึ่งที่มันเป็น pattern ของฝุ่น ผมใช้คำว่าเป็นรูปแบบหรือ pattern ของฝุ่นที่มันมีความต่อเนื่องมา พอเข้าเดือนประมาณเดือนพฤศจิกา ฝุ่นจะเริ่มมา แต่หลายคนมักจะมองว่าฝุ่นก็คือฝุ่น แต่นักวิจัยของมก.นักวิจัยของคณะสิ่งแวดล้อมไม่ได้มองแบบนั้น ตัวฝุ่นเองที่เข้ามามันมี pattern หรือมีรูปแบบที่แตกต่างกันตามช่วงเวลา หลังจากนี้นะครับ ตอนนี้เริ่มแล้ว ก็คือช่วงเวลาที่อากาศที่ลักษณะของกรุงเทพมหานครมีแสงค่อนข้างเข้ม ความเข้มของแสงอาทิตย์ช่วงนี้ มันจะก่อให้เกิดปฏิกิริยาเคมีในบรรยากาศ สิ่งที่ตามมาครับ ความเข้มข้นของโอโซนจะสูงขึ้นไอ้ความเข้มข้นของโอโซนที่สูงขึ้น มันไม่ใช่แค่นั้น แต่มันจะนำมาซึ่งปฏิกิริยาที่ทำให้เกิดฝุ่นที่เราเรียกว่าฝุ่นทุติยภูมิ หรือสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น secondary particle มันไม่มีใครปล่อยโดยตรงนะครับ สิ่งที่เราปล่อยมาเป็นก๊าซ แต่ก๊าซเหล่านั้นในบรรยากาศรวมกันแล้วก่อให้เกิดฝุ่นทุติยภูมิ แต่สิ่งที่เราต้องการเห็นก็คือปฏิกิริยาเคมีในบรรยากาศที่มันอยู่ข้างบน แล้วมัน pick up ลงไปอยู่ในฝุ่นเนี่ยมันได้อย่างไร โดยลด dominant จากตัว local source ทิ้งไปซะ เราถึงเก็บข้างบน นั้นก็จะเป็นจุดที่แตกต่างจากการเก็บการทำ source apportionment โดยวิธีปกติทั่วไป ดังนั้นถ้าเราเก็บ source ถูก เราเก็บตัวอย่างถูก dominant ของฝุ่นมันก็จะชี้ให้เห็นว่ามันมาจากทุติยภูมิได้อย่างไร แน่นอนครับ ฝุ่นทุติยภูมิกับฝุ่นปฐมภูมิ 2 อันเนี้ยเมื่อรวมกัน มันก็คือปัญหาของกรุงเทพมหานครที่เกิดขึ้น ที่ทำให้ตัวเลขของฝุ่นแล้วก็คนในกรุงเทพมหานครเริ่มรู้สึกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ ผมเชื่อว่าผลที่ได้จากงานวิจัยจะใช้ได้จริงในส่วนของการที่เราจะยืนยันว่าอะไรเป็นตัวสำคัญที่เราควรจะต้องควบคุม งั้นภาคประชาชนหรือพวกเราคนที่เดินอยู่บนท้องถนน คนที่เรายังอาศัยชีวิตที่อยู่บนความเป็นจริงที่เราเดินอยู่บนเขตกรุงเทพมหานคร ผมเชื่อว่าทุกท่านคงตระหนักดีเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากฝากไว้ก็คือท่านดูแลสุขภาพด้วยการเฝ้าระวังหรือคอยติดตามข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของฝุ่น วันใดก็ตามที่ฝุ่นมีความเข้มข้นสูง ก็ฝากท่านช่วยงดเว้นกิจกรรมที่ทำให้ก่อให้เกิดฝุ่น รวมกระทั่งกิจกรรมที่ท่านต้องเอาตัวท่านเองไปอยู่ข้างนอก ดูแลสุขภาพท่านด้วยการออกกำลังกาย และก็อยู่ในที่ที่มีฝุ่นน้อย ในช่วงเวลาที่ฝุ่นมาก นั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
จากการวิจัยนี้จะเป็นข้อมูลสำคัญในการกำหนดนโยบาย และแนวทางการลดผลกระทบของปัญหา PM 2.5 จากแหล่งกำเนิดของฝุ่นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและพื้นที่ระยะไกลในอนาคต และการบูรณาการงานวิจัยและนวัตกรรม จึงถือเป็นการนำไปสู่คำตอบ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 อย่างเป็นระบบ เพื่อให้ประเทศไทยมีอากาศบริสุทธิ์ และประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีจากการมีสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นต่อไปในอนาคต